สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนอาร์เนอ สล็อตเผยลิเวอร์พูล move on ดีลซูบิเมนดี้แล้วตอนนี้แฮปปี้กับไรอันสกาเฟนแบกในบทบาทกองกลางตัวรับไม่มีอีกต่อไปแล้วย้อนกลับไปในตลาดนักเตะหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับมาร์ตินซูบิเมนดี้กองกลางตัวรับของเรอัลโซซิดัดแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับซูบิเมนดี้นั้นเลือกที่อยู่กับสโมสรเดิมต่อไปทำให้อาร์เนอ สล็อตต้องจับไรอันสกาเฟนแบกลงเล่นในบทบาทดังกล่าวแทน อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีรายงานมาว่ามาร์ตินซูบิเมนดี้เปลี่ยนใจอยากที่จะทำให้ดีลการย้ายมาลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวในเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากผลงานของเรอัลโซซิดัดย่ำแย่ ห่างโซนตกชั้นเพียงแค่นั้นเดียวเท่านั้นหลังผ่านมาแล้วหกเกม แต่ทว่าล่าสุดอาร์เนอ สล็อตได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขา move on จากดีลนี้แล้วและแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของไรอันสกาเฟนแบกมากๆหากทุกคนสังเกตเห็นมันไม่ใช่การเล่นแบบกองกลางตัวรับคนเดียวแต่มันเหมือนกับเป็นสองคนและหนึ่งในสองคนนั้นสามารถเล่นเกมรุกได้มากกว่าซึ่งผมเองก็คิดว่าผู้เล่นที่คุณพูดถึงมาร์ตินซูเบมดี้น่าจะเข้ากับบทบาทใดบทบาทหนึ่งจากสองบทบาทนั้นได้ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าว แต่ในขณะเดียวกันไรอันสกาเฟนแบกก็สามารถเข้ากับทั้งสองบทบาทได้เช่นเดียวกับเคอร์ติสโจนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รวมถึงวาตารุเอนโด ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึงมาร์ตินซูเบมดี้อีกต่อไปผมจะไม่พูดถึงแล้วเราต้อง move on เพราะเขาอยู่กับเรอัลโซซิดัดต่อส่วนเราก็ move on ไปนานแล้วเรามีความสุขกับไรอันสกาเฟนแบกมากคุณได้เห็นเขาเวอร์ชั่นที่มั่นใจและเต็มเปี่ยมปกติสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะผลงานที่ดีได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมทีมและตระหนักได้ว่าคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการทำในระดับนั้นได้ ก็เรียกได้ว่าอาร์เนอร์สล็อตออกมานะครับยืนยันว่า move on แล้วส่วนแฟนบอลก็ move on นะครับส่วนแอดมินกับซีเศร้าเสนอข่าวอันมาตินซูเบนไม่ดีแหละครับพ่อแม่น้อง move on คือกันครับให้เพิ่นอยู่กับภูเขาอันทะเลสาบแล้วก็อาหารพื้นเมืองของเพิ่นอยู่เรียวโซเซดาต่อไปครับพ่อแม่น้องส่วนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาต้องเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบอร์นมัธในวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนตามเวลาประเทศไทยสามทุ่มตรงนะครับก็หลังเกมมาพูดคุยเช่นเคยนะฮะ เชลเลอร์มั่นใจมองผีแค่เจ้าหงแดงไม่พลาดคว้าชัยอลันเชลเลอร์กับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษวิเคราะห์เกมทีมอังกฤษในวันเสาร์นี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำได้แค่เสมอกับการไปเยือนคริสตัลพาเลซส่วนลิเวอร์พูลจะกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งในเกมพบกับบอร์นมัธ ปีศาจแดงกำลังมั่นใจหลังคว้าชัยชนะสวยๆมาสองเกมติดต่อกันในบอลลีกและบอลถ้วย แต่ในมุมมองของอลันเชียเลอร์เชื่อว่าไม่ง่ายเลยสำหรับทีมของเอริกเทนฮากที่จะชนะที่เซลเฮิร์ตพาร์ค แมนยูนะครับคว้าชัยชนะในเกมที่จำเป็นอย่างมากที่เซาท์แฮมป์ตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผลการแข่งขันแบบอื่นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ แต่นี่เป็นงานที่ยากมากกว่า สิ่งที่ดีสำหรับแมนยูคือพาเลซยังไม่สามารถโชว์ผลงานที่ดีในซีซั่นนี้ได้ และนี่อาจจะไม่ใช่เกมที่ควรจะเริ่มต้น อย่างไรก็ตาม ทีมที่เคยถล่มเอาชนะในการเจอกันที่นี่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว หมายถึงพาเลซถล่มเอาชนะแมนยูถึง สี่ศูนย์ มันค่อนข้างยากที่จะตัดสิน แต่บรรยากาศในเซลเฮิร์ตพาร์คจะยอดเยี่ยมมากๆ ผมขอเลือกผลเสมอแมนยูจะเสมอพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนลิเวอร์พูลที่พลิกแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางเชลเลอร์ก็เชื่อว่าการคว้าชนะในการเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธลิเวอร์พูลจะเอาชนะได้ ไม่มีการคาดคิดถึงผลการแข่งขันที่แอนฟิลด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งสมควรได้สามคะแนน แต่พวกเขาเริ่มต้นฤดูกาลอย่างยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัยลิเวอร์พูลเสียประตูกับมิลานตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งทีมก็พลิกกลับมาเอาชนะได้ หลังจากผลงานในช่วงสุดสัปดาห์ พวกเขาก็กลับมาอย่างสวยงาม และเอาชนะเกมที่อิตาลีได้ อาร์เนอ สล็อตจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆภายในทีมของเขา เพราะจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเพราะว่ามีเกมพิเศษเข้ามาช่วงกลางสัปดาห์ด้วย ผมคิดว่าเขามีดีพอที่จะเก็บชัยชนะในบ้านได้ ฟันธงลิเวอร์พูลชนะ ด่วน จอห์นบานมองเคลเฮอร์อาจย้ายเดือนมกราคมนี้เพื่อตัวเอง จอห์นบานนะครับตำนานแข้งลิเวอร์พูลเชื่อว่าเควินเคลเฮอร์ผู้รักษาประตูตัวสำรองของหงส์แดงจะต้องย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เพื่อโอกาสเป็นมือหนึ่งที่อื่น เคลเฮอร์นะครับมีดีกรีเป็นมือหนึ่งทีมชาติไอร์แลนด์แต่บทบาทกับทีมลิเวอร์พูลเป็นเพียงแค่ยางอะไหล่ของอลิซงเบเกอร์และที่มันมาก็เปิดใจว่าต้องการย้ายออกจากทีมเช่นกัน โดยนายทวารในวัย ยี่สิบห้า ปีเคยถูกมองว่าจะก้าวมาเป็นมือหนึ่งในวันที่อาลีซงเบเกอร์อำลาทีมแต่ทว่าด้วยการที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับจอร์จี้มามาร์ดาชิวรีนายทวารทีมชาติจอร์เจียไว้รอแล้ว ก็ทำให้การย้ายทีมเป็นทางออกที่ดีที่สุดตามมุมมองของจอห์นบาร์นบานกล่าวว่าบางทีเขาอาจจะต้องมองถึงการย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เลย แต่ผมก็ไม่เห็นภาพว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยให้การย้ายทีมเกิดขึ้น ผมคิดว่าเขาจะอยู่ต่อและเขาก็ต้องสู้ สิ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจเมื่อคุณมีอลิซงเบเกอร์อยู่ในทีมซึ่งเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกและเป็นมือหนึ่ง คุณต้องทำสิ่งที่พิเศษสุดๆจริงๆเท่านั้นถึงจะแย่งตำแหน่งตัวจริงจากเขาได้ ผมไม่คิดว่าที่ผ่านมาเคลเฮอร์มองเข้าข้างตัวเองว่าเป็นมือหนึ่งของลิเวอร์พูลแต่เขาจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในอนาคต เพราะอลิซงเบเกอร์จะไม่ได้อยู่ตลอดไป แต่การเซ็นสัญญากับจอร์จี้มามาร์ดาชูรีเข้ามาก็ทำให้เคลเฮอร์มีเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับอนาคตของเขาเอง ส่วนผมคิดว่าเขาน่าจะย้ายออกในเดือนมกราคม สล็อตแนะดาร์วินนูเยสพัฒนาวิธีการเล่นแบบไม่มีบอล อาร์เนอร์สล็อตนะครับเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลได้แนะนำกองหน้าอย่างดาร์วินนูเยสให้พัฒนาเรื่องการเคลื่อนที่หาตำแหน่งเวลาไม่ได้ครอบครองบอลเพราะถ้าหากขัดเกลาในส่วนนี้แล้ว รับรองจะได้รับทั้งโอกาสแข่งและการมีเอี่ยวกับประตูทั้งยิงหรือจ่าย ดาร์วินนูเยสนะครับยังไม่ได้เป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในเกมอย่างเป็นทางการในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเพราะทีมชอบใช้ดิโก้โจต้าค้ำเบอร์เก้ามากกว่าเนื่องจากเคลื่อนที่ฉลาดและเล่นบอลใช้สมองก่อนแรง ดังนั้นกุนซือในวัย สี่สิบหก กรัตนะครับจึงแจกเคล็ดลับแก่แข้งทีมชาติอุรุกวัยดาร์วินนูเยสว่าให้ไปซ้อมให้ถูกจุดเพราะโอกาสในศึกคาร์คัพรอบที่สามที่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้มาแน่โดยจะได้ลงเป็นตัวจริง ดาร์วินนูเยสจำเป็นจะต้องทำเหมือนผู้เล่นคนอื่นๆทั้งหมดซ้อมให้หนักทำประตูให้ได้เมื่อมีโอกาสมาถึง ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เขาแสดงออกมาในเกมพบกับเอซีมิลานสล็อตเปิดปากในงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนพบกับบอร์นมัธวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เมื่อคุณตามมาสมทบทีมในฐานะกองหน้าผลงานที่ถูกชี้วัดก็คือการทำประตูและแอสซิสต์ลักษณะเดียวกันที่เกิดขึ้นกับโคดี้ กัปโปดังนั้นถ้าคุณอยากจะเล่นให้กับทีมอย่างลิเวอร์พูลก็ต้องมีส่วนร่วมกับประตู สำหรับผมมองว่าเขาต้องซ้อมเพิ่มเวลาไม่ได้ครอบครองบอลให้กับตัวเองหมอนั่นจะได้โอกาสแน่ๆในอนาคตอันใกล้เรามีเกมแข่งขันเป็นกระบุงโกยดาร์วินนูเยสก็จะยิ่งฟิตขึ้นเขาเข้าใจมากขึ้นในทุกๆวันว่าเราต้องการอะไรจากเขา ตอนนี้ตอนนั้นการแย่งชิงตำแหน่งกับดิโก้โจต้าที่มีผลงานดี เท่าที่เห็นดาร์วินพบความมั่นใจกลับมาหลังจากจบศึกโกปาอเมริกา ผู้เล่นในวัย ยี่สิบสี่ ปีจะอยู่ยาวที่เมอร์ซีไซส์เพื่อขัดเกลาผลงานแม้ระหว่างเกมพักเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคมเพราะติดโทษแบนจากเหตุวุ่นวายฟาดปากกับแฟนบอลโคลอมเบียระหว่างรอบรองโกปาอเมริกา ด่วนสล็อตได้ดันดาวรุ่งสองรายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ก่อนบู๊บอลหมัด อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลได้เรียกเจมส์นอริสและทอมมี่พิวลิงสองดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของหงแดงร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับบอร์นมัธในวันเสาร์นี้ อาร์เนอร์สล็อตขึ้นชื่อลือชาเรื่องความระมัดระวังในการให้โอกาสนักเตะเยาวชนแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งเลยล่าสุดทอมฮิลส์ก็เพิ่งถูกใส่ชื่อในทีมชุดใหญ่สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สำหรับพิวลิงนะฮะในวัย สิบเก้า ปีเป็นกองกลางตัวรับที่เล่นอยู่ในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กส่วนนอริสในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีก็เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและปีกซ้ายและกองกลางก็ได้ด้วยการเรียกตัวสองดาวรุ่งขึ้นมาในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นอริสทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงต้นฤดูกาลโดยทำไปได้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์จากการลงเล่นสามเกมในศึกพรีเมียร์ลีกสองอย่างไรก็ตามยังคงต้องรอดูว่าสล็อตจะส่งทั้งคู่ลงสนามในเกมพบกับบอร์นมัธหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลิเวอร์พูลมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์มาคั่น ตำนานลิเวอร์พูลจวกบรรยากาศเงียบกริบในบ้านของแมนซิตี้ บรรยากาศในสนามคือหัวใจของฟุตบอลถ้าไม่มีแฟนบอลฟุตบอลก็ไร้ความหมายอิทธิพลของแฟนบอลต่อผู้เล่นนั้นยิ่งใหญ่มาก แอนฟิลด์ขึ้นชื่อลือชาเรื่องบรรยากาศสุดเร้าใจแม้จะมีเสียงวิจารณ์บ้างแต่โลกฟุตบอลต่างก็ยอมรับพลังของมัน แต่ในทางกลับกันสนามของทีมดังในพรีเมียร์ลีกกลับถูกวิจารณ์เรื่องบรรยากาศที่เงียบเหงาและล่าสุดตำนานลิเวอร์พูลก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง เอติฮัดอันเงียบสงบ เอติฮัดและแฟนๆแมนซิตี้ถูกวิจารณ์ว่าไม่สามารถเติมเต็มสนามได้ทำให้เกิดความเงียบเหงารอบๆสนามความรู้สึกกระตือรือร้นหายไปจากสโมสร ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดแรกของฤดูกาลที่ซิตี้เสมอกับอินเตอร์มิลาน ศูนย์ศูนย์ บรรยากาศในสนามเอติฮัดสเตเดียมนั้นเงียบเหงาเช่นกัน ยันโมบี้อดีตนักเตะลิเวอร์พูลวิพากษ์วิจารณ์ทีมเรือใบสีฟ้าอย่างเผ็ดร้อนเขาบอกว่าบรรยากาศที่เอติฮัดค่อนข้างเงียบเราเห็นแฟนๆไม่กี่คนที่พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะปลุกเร้าอะไรบางอย่างแต่มันก็ไม่คึกคักเลย ส่วนปีเตอร์ชไมเคิลอดีตผู้รักษาประตูของทีมแมนซิตี้และแมนยูก็เห็นด้วยเขาบอกว่ามันเงียบสนิทเราได้ยินเสียงแฟนๆอินเตอร์ซึ่งค่อนข้างเสียงดังกว่าแต่ไม่มีบรรยากาศที่เอติฮัดสเตเดียมเลย สำหรับซิตี้และเป๊ปกูล่านี่ไม่ใช่ข่าวดีก่อนเกมใหญ่ที่พบกับอาร์เซนอลในสุดสัปดาห์นี้ เขาคงหวังว่าแฟนๆจะกลับมาร้องเพลงเชียร์ ให้กับทีมอีกครั้งในเอติฮัดสเตเดียมให้ดังกระหึ่มนะฮะ ของจริงลิโองูโมฮานะฮะดาวรุ่งของหงแดงทุบสถิติเทนต์อเล็กซานเดอร์โน ลิโองูโมฮานะครับเพิ่งย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลไม่นานแต่ก็สร้างชื่อเสียงได้แล้วโดยการทำลายสถิติผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในศึกยูฟ่ายังลีกให้กับสโมสร ดาวรุ่งในวัย สิบหก ปีนะฮะรายนี้ย้ายมาจากเชลซีมาอยู่กับหงแดงเมื่อช่วงต้นฤดูร้อนและเพิ่งได้รับสิทธิ์ลงเล่นอย่างเป็นทางการเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา งูโมฮานะครับได้รับโอกาสลงฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของหงแดงในช่วงพักเบรกทีมชาติและสร้างความประทับใจให้กับอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีม แต่ล่าสุดเขาได้ลงเล่นให้กับทีมชุดยูสิบแปด ปีของลิเวอร์พูลและได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในศึกยูฟ่ายังลีกให้กับสโมสรหงแดงด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีกับ สิบเก้า วันซึ่งทำลายสถิติเดิมของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนลงถึง เก้า วัน งูโมฮานะครับมีความทะเยอทะยานที่จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของหงแดงลิเวอร์พูลและเดินตามรอยเท้าของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาตัดสินใจย้ายจากเชลซีมาอยู่กับหงแดง อัลเบรโตเปิดใจเสียดายโอกาสแจ้งเกิดในถิ่นหงแดงเผยซัวเรสคือพ่อคนที่สองของเขา อดีตแข้งหงแดงสารภาพนะครับน่าจะทำได้ดีกว่านี้และออกมาเปิดเผยด้วยว่าซัวเรสคือพ่อคนที่สอง ลุยอาเรโต้นะฮะอดีตกองกลางคนดังของลิเวอร์พูลเพิ่งย้ายไปร่วมทีมอัลดูฮาเอลในกาตาร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาได้เปิดใจถึงช่วงเวลาที่แอนฟิลด์ว่าผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้ผมยังเด็กและอยากลงเล่นเลยตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูล ลุยอาเบโต้นะครับลงเล่นให้กับทีมชุดแรกของหงแดงไปเพียงแค่เก้าเกมก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวแล้วสุดท้ายก็ย้ายไปสู่ลาซิโอซึ่งเขาประสบความสำเร็จอย่างสูงซึ่งยิงไปถึงหนึ่งร้อยสิบสองประตูรวมทุกรายการ แม้จะเสียดายโอกาสแต่เขาก็ยังรู้สึกขอบคุณหลุยส์ซัวเรสอดีตเพื่อนร่วมทีมซัวเรสเหมือนพ่อของผมเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและเป็นนักเตะที่สุดยอดผมอยู่กับเขาตลอดเวลาเราไปบ้านของกันและกันบ่อยมากๆเรื่องราวของอัลเบโตสะท้อนเห็นว่าเส้นทางของนักฟุตบอลนั้นไม่แน่นอนบางคนอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในสโมสรหนึ่งแต่อาจจะไปโดดเด่นกับอีกที่หนึ่งก็ได้และที่สำคัญคือการมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีคอยสนับสนุนให้คำแนะนำเหมือนที่ซัวเรสเป็นให้กับอัลเบโต กุนซือบอร์นมัธเผยความกดดันที่แอนฟิลด์ก่อนเยือนลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้ ลิเวอร์พูลกลับมาลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์นี้หวังล้างตาจากความพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์และคว้าชัยชนะเหนือบอร์นมัธให้ได้ความพ่ายแพ้ต่อฟอเรสต์ถือเป็นการปราชัยในบ้านของตัวเองนัดแรกของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตสร้างความผิดหวังให้กับเขาเป็นอย่างมากเพราะตั้งเป้าที่จะรักษาสถิติอันสวยหรูในแอนฟิลด์ให้ได้เหมือนสมัยเจอเก้งคล็อป แม้ความฝันที่จะไร้พ่ายในบ้านจะดับลงแล้วแต่สล็อตก็ยังคงต้องการชัยชนะในเกมนี้เพื่อไม่ให้อันโดนี อิลาโอลากุนซือของบอร์นมัธพาทีมบุกมาคว้าชัยได้ถึงสองนัดติดต่อกันซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นน้อยมากในยุคของเจอเก้นคล็อป ก่อนเกมอิลาโอลานะครับได้ออกมาสัมภาษณ์ถึงความกดดันที่แอนฟิลด์ว่าที่นั่นคุณรู้สึกถึงแรงกดดันตลอดเวลาแม้ว่าคุณจะเล่นได้ดี มีลูกเตะมุมฟรีคิกพวกเขายิงประตูของคุณเซฟได้และมีบางนาทีที่คุณรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังมีปัญหา เราต้องมีความแข็งแรงในการป้องกันเพื่อไม่ให้ตื่นตระหนกในช่วงเวลาเหล่านี้แล้วรอโอกาสของเรา เพราะผมมั่นใจว่าเราจะมีโอกาส ชัยชนะเหนือเอซีมิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าจะช่วยเรียกความมั่นใจของลิเวอร์พูลกลับมาได้บ้างแต่พวกเขาก็ไม่ควรประมาททีมของอิลาโอล่าฤดูกาลที่แล้วบอร์นมัธก็สู้กับลิเวอร์พูลได้อย่างสูสีในแอนฟิลด์ถึงขนาดขึ้นนำไปก่อนแม้สุดท้ายจะพ่ายแพ้ไปสามประตูต่อหนึ่งเกมนี้ลิเวอร์พูลจะไม่มีอลิซงเบเกอร์ที่มีการบาดเจ็บเช่นเดียวกับฮาวิเอเลียตส่วนผู้เล่นคนอื่นก็พร้อมลงสนามทั้งหมดนะฮะ ปิดท้ายกันที่เมอร์ฟี่ชี้กราเฟนแบร์กคือกองกลางที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่สุด แม้จะสะดุดแพ้ฟอเรสต์ในลีกแต่ลิเวอร์พูลก็กลับมาคว้าชัยชนะได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหนือเอซีมิลานไปสามประตูต่อหนึ่งได้อย่างสวยงามหนึ่งในดาวเด่นของลิเวอร์พูลนั่นก็คือไรอัน สกราเฟนแบร์กกองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีที่คว้ารางวัล Man of the Match ไปครอบครอง อดีตแข้งหงแดงนะครับแดนนี่เมอร์ฟี่ก็ออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของกราเฟนแบร์กโดยเปรียบเทียบเขากับมูซาเดมเบเล่อดีตกองกลางของสเปอร์ กราเฟนแบร์กมีทีเด็ดที่เลี้ยงบอลฝ่าผู้เล่นขึ้นไปข้างหน้านั่นเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากสำหรับกองกลางเมอร์ฟี่กล่าวเขาอาจจะไม่เหมือนกับเดมเบเล่เป๊ะๆแต่มีสไตล์คล้ายคลึงกันคือพอเขาได้บอลปุ๊บก็ลุยไปข้างหน้าในทันที เมอร์ฟี่ยังยกตัวอย่างในจังหวะที่กราเฟนแบร์กเลี้ยงบอลผ่านคอบบี้เมนูในเกมพบกับแมนยูว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าถึงความสามารถของเขาด้วยความที่ยอดเยี่ยมของกราเฟนแบร์กน่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมของอาร์เนอร์สล็อตได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะยิ่งเมื่อต้องจับคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลมีโปรแกรมแน่นในช่วงนี้อาร์เนอร์สล็อตอาจจะต้องเริ่มต้น rotation นักเตะบ้างแต่สำหรับเกมสำคัญกับบอร์นมัธสุดสัปดาห์นี้คาดหวังว่ากราเฟนแบร์กแม็กอลิสเตอร์และโซบอสไลน์จะยังคงเป็นตัวจริงในแดนกลางนะจ๊ะ นี่คือสุดการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับแฟนๆห้ามลืมเลยรายการนะครับค่ำคืนนี้สามทุ่มตรงนะฮะลิเวอร์พูลพบบอร์นมัธเรามาเชียร์ไปด้วยกันหลังจบเกมเรามาคุยหลังเกมกันนะครับและก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์เพื่อรับข่าวสารหงแดงลิเวอร์พูลจากช่องชัยผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับจวดพี่น้องจวด ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ